What's up guys สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ออกมา Reaction กันแบบเร็วๆนะครับผม ตัวอย่างแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สอง อี พี จบแล้วนะครับ final แล้ว มันดราม่ามาก อย่างที่ทุกคนดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ขออัปเดตนี้ก่อนแล้วกันก่อนจะคุยกัน อี พี ที่สี่ ที่ลง recap กับ Reaction ไปอ่ะ ใครยังไม่ดูอ่ะอยู่กำลังแก้อยู่พอดีว่ามันติดเรื่องลิขสิทธิ์บางอย่าง something ซึ่ง กำลังทำอยู่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่มีคนดูประมาณ สองพัน กว่าแล้วมั้ง แล้วมันก็เลยมีปัญหาอยู่มันก็มีปัญหา แล้วมันก็ถูกบล็อกไม่ให้ฉาย ดังนั้นก็อยู่ก็เลยปิดเป็น private ไว้ก่อนนะครับผม ถ้าแก้ได้จะรีบเปิดให้ดูกันทั้ง recap แล้วก็ reaction ตัว อี พี ที่สี่ นะครับ ตอนนี้ใครไม่กด subscribe ช่องให้อยู่นะครับ เดี๋ยวฝากกด subscribe กับ subscribe ช่องด้วยนะครับ ช่องใกล้จะ สองหมื่น subscribe แล้วขาดอีกประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ sub เท่านั้นเองครับ ช่องคนอื่นเขาไปแบบเป็นแสน sub เป็นล้าน sub แล้วนะครับไม่ฝากด้วยนะครับ please อี พี ที่สี่อ่ะจบลงที่เต๋กับโอเอ๋วอ่ะ เลิกกัน เต๋ตัดสินใจ casting แล้วผ่านก็ไปเป็นศิลปินเป็นดาราคนนึงแหละ ก็ไม่รู้ยังไง แต่เชื่อว่าประสบความสำเร็จเพราะเต๋มีความมุ่งมั่นเนาะอย่างที่เรารู้จักเต๋ตั้งแต่ อี พี แต่ part หนึ่งจนมาถึงปัจจุบัน แล้วก็มาต่อด้วยเอ่อ อยู่ก็ไม่โฟกัสหน้าดำ <laughs> sorry ครับ โอเอ๋ว ก็อยู่กับเพื่อน หยกว่าต่างคนต่าง move on คือใช้ชีวิตคนหนึ่งก็ไปเป็นนักแสดงเรียนหนังสือเป็นนักแสดงคนหนึ่งก็ตั้งใจเขาอยากเป็นนักโฆษณา โอเอ๋วก็น่าจะไปทิศทางนั้น เราคงต้องเดี๋ยวดูกันจบแล้วเรามาเดากันว่าเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง เพราะอย่างที่หยกบอกเลยว่า อย่างที่ทุกคนถ้าอยู่ในชุมชนอยู่ประจำอ่ะ หยกอ่ะตั้งให้โหวตไว้ในชุมชนของช่อง YouTube ถูกปะ ว่าเต๋กับโอเอ๋ว่ามันจะจบยังไง เชื่อไหมว่าในสองร้อยกว่าคนอ่ะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะอยากให้เขากลับมาคืนดีกันไว้ทุกคนเห็นปะ โคตรเยอะอ่ะ และอีกส่วนหนึ่งอันดับสองลงมา คิดว่ากลับมาเป็นเพื่อนกันแต่ก็ไม่ได้คบกันอะไรอย่างเงี้ยครับ คงมารอดูกันใครยังไม่โหวตไปโหวตได้นะ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูแปลรักฉันด้วยใจเธอพร้อมๆกัน ตอนนี้มาดูตัวอย่างกันอยู่ครับ ว่าจะเป็นไง เห็นทีวีใหม่หรือยัง เราอัปเกรด แต่พอดีใหญ่ปุ๊บปัญหามันคืออะไรปะ กล้องอ่ะแม่งโฟกัสตรงนี้เว้ยเยอะเพราะแสงมันสว่างและไม่โฟกัสหน้าอยู่หน้าอยู่กระดำโอเคดูกันเลยครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมก่อน go ยี่สิบหกแล้วจะพอ อ้าว
ชีวิตผมแม่ง
ได้เป็นดาราจริงแล้วเว้ย
เป็นเหมือนที่ผมเคยฝันไว้ทุกอย่างเลย แต่ไม่รู้ทำไมรู้สึกโหวงๆอ่ะ
โอเค จบแล้ว เอ่อสิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือ เลิกกันจริงๆ แม่งน่าจะขาดไปเป็นปีซะด้วยซ้ำนะ ดูจากเกมแล้วอ่ะทั้งเต๋เอลน่าจะเลิกกันแล้วไม่คุยกันเป็นปี สิ่งที่เราเห็นก็คือ เต๋เป็น actor เป็นนักแสดงจริงๆแล้ว แล้วก็น่าจะดังเพียงพอที่จะขึ้นหน้าปก magazine คงเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแหละ เพราะเขามีความมุ่งมั่นและมีความพยายามหยกเชื่อว่าคือท้ายของเต๋เป็นแบบนั้น ส่วนโอเอ๋วถ้าเห็นจากการที่นั่งอยู่ที่โต๊ะนั้นก็น่าจะทำอยู่ที่บริษัทโฆษณาหรือกลับมาเจอกันอีกครั้งน่าจะใช่อย่างนั้นแหละ เพราะว่าในท้าย อี พี ที่สี่ตัวอย่างมันคือ โอเอ๋วได้ไปที่เอเจนซี่ทำเอเจนซี่โฆษณาระดับประเทศที่ดังๆอะไรเงี้ย ดังนั้นก็น่าจะเป็น feel นั้นป้าทุกคนคิดเหมือนหยกไหม คงจะโคจรกลับมาเจอกันแล้ว ได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เต๋พูดอะหยกแอบรู้สึกว่าเต๋น่าจะรู้สึกว่า การขึ้นไปอยู่ในยอดพีระมิดอะในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นอะใน goal แล้วอะแต่หันไปแล้วคุณไม่เจอคนที่เคยก้าวมาพร้อมคุณตั้งแต่แรก ในการประสบความสำเร็จบางครั้งอะ เราเดินมาพร้อมกันหลายๆคนหรือกับใครสักคนหนึ่ง มันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถจะประคับประคองหรือ ยัง เดินมาพร้อมคนอีกคนหนึ่งได้ถึง goal มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง หรือคนหนึ่งยอมแพ้หรือยอมปล่อยมือกันไป นั่นคือสิ่งที่บอกว่าวันนี้เต๋ทำได้ทุกอย่างสิ่งที่เขาอยากเป็นอยากฝัน และมันเป็นความจริง แต่เขาไม่มีคนคนนี้ไม่มีโอเอ๋วคนที่เป็นเพื่อนสนิทที่สุดเป็นแฟนคนแรกเป็นแฟนที่เขารักมากที่สุดอยู่แล้ว ส่วน part ของโอเอ๋วหยกเชื่อว่าโอเอ๋ว รักเต๋ อยู่ มันคือ first love ใจลึกๆอะหยกยังอยากหวังให้เขากลับมาคบกันนะแต่ทุกคนคิดว่าไงบ้าง ว่าแปลรักฉันด้วยใจเธออะทีมเขียนบทผู้กำกับเขา วางเกมไว้ยังไง หยกอยากให้มันกลับแบบคำว่า beginning อะเริ่มกันอีกครั้งหนึ่งตรงที่ ให้โอกาสในการเริ่มคุยกันแล้วพัฒนาอีกครั้งหนึ่งถ้าลุ้นต่อไปเองก็น่าจะดีกว่า เลิกคบกัน หรือน้อยสุดกลับมาเป็นเพื่อนกันก็ยังดีคิดเหมือนหยกปะ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามาดู on air เต็มๆพร้อมกันทาง เอ เอส Play ตอน สองทุ่มนะครับว่าบทสรุปความรักของเต๋และโอเอ๋วจะเป็นยังไง และหวังว่าจะไม่ติดเรื่องลิขสิทธิ์ก็อยากให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะครับผมและไงเจอกันคลิปหน้าครับ Bye love you นะครับ